ซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ครูกศน.ตำบล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้า กศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณ
ท่าน วิทยากรตัวหลักเลย เราเป็นเรื่องเชื่อเชื่อเกี่ยวพันกับเรื่องของ สารสนเทศหรือเรื่องของข่าวสารข้อมูลที่เป็นเรื่อง ยุคใหม่สมัยใหม่ ที่มันจะมาใน ระบบของเทคโนโลยีที่ทันสมัย ต้องมีความชัดเจน บนนำมาใช้ในการที่จะ เข้มงวดกวดขัน ไม่มีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายชัดเจนหมายกันน้อมรับ นะจากการที่ผมได้พยายามคุยกับท่าน ระหว่างผู้บริหารรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ นะนายเป็นคนใหม่ นายโตมาจากการทำงานในพื้นที่ เพราะฉะนั้น ทำงานให้สมกับเป็นนักรบเข้ามาบริหาร แสดงความแตกต่างของผู้บริหารรุ่นเก่าที่เขาโตขึ้นในส่วนกลาง แล้วก็ไม่เคย บุกดินลุยโคลน หรือลงมือลงไม้จริงๆอย่างพวกเราที่เคยทำกันมาเพราะฉะนั้น ความเป็นมาหรือที่มาของนายกับผู้บริหารรุ่นเก่าเนี่ยต่างกัน เป็น เป็นสิ่งหนึ่งในการแสดงความสง่า เรามีผลงานจริง ได้เป็นเงินเดือนเป็นค่าจ้างพวกเรา ได้ มันหมายถึงการที่เราจะต้องเราจะต้องเราไม่ได้ มั่นตั้งมุ่งกี่วิชา ให้กับกลุ่มเป้าหมายพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลเรากี่คนในเรื่องอะไร ในอาชีพอะไร เราจะจัดทักษะชีวิตเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราจะจัดเรื่องของการพัฒนาชุมชนและสังคมเรื่องอะไร เราเราให้สัญญา กับท่านผอ.กศน.อำเภอผอ.กศน.อำเภอก็รวมเอาทุกอย่างของพวกเราทุกตำบล มาทำสัญญากับผม นะว่าอำเภอของข้าพเจ้า จะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ให้ได้ผู้รับบริการเท่านี้เกิดประโยชน์อย่างนี้ นะชาวบ้านชาวเมือง จะได้รับบริการแล้วก็ได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติงานของคนกศนอย่าง การ ดำเนินงานในเรื่องของปวชที่ ที่ ของเราจัดอยู่ที่ท่าม่วงกับธรรมกา ไม่ได้ขอแค่เลขประจำตัว สิบสาม หลักของผู้เรียน ขอเบอร์โทรศัพท์มือถือ ปวช กศน ที่จัดโดยกศน.อำเภอ จะเป็นปวช ที่จัดให้กับ ประชาชนที่มีอาชีพ มีงานทำเป็น หลักเป็นฐาน มีเงินเดือนมีรายได้ ต้องไปทำงานทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ มีเวลาเสาร์อาทิตย์เท่านั้นที่มาครบกลุ่มแล้วเรียนปวช แบบทวิศึกษา แล้วเราบอกว่าเราหาคนเรียนไม่ได้ ในขณะเดียวกัน เราเอาไอ้ในกรักชาติไปเรียนกศน ปวช ซึ่งไม่ถูกต้อง เพราะเจตนารมณ์จริงๆของการจัดปวชของกศนก็คือคนที่ทำงานแล้วแต่ไม่มีวุฒิ มีองค์ความรู้ในตัวเอง เหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าช่างเชื่อม มันไปเชื่อมท่อน้ำมันใต้ทะเลอยู่ที่บาเลนมาแปดปีแล้วกลับมา ทำงานที่โรงงานมินิแบร์ที่ลพบุรี เชื่อมหกกระเมนตีลังกาเชื่อมเชื่อมใต้น้ำเชื่อมมาแล้วเก่งกาจสามารถทุกประเภททุกชนิด แต่เพียงแต่ว่าตอนที่เขาจะแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าแผนกไม่มีวุฒิปวชก็เลย ไม่ได้รับการแต่งตั้ง อยากได้วุฒิก็มาเรียนช่างเชื่อมกับกศน จังหวัดลพบุรีในสมัยที่ผมเป็นผอ.เนี่ยคือคือเจตนารมณ์ในการจัดปวชของกศนต้องเป็นแบบนี้